วิญญาณในห้องน้ำโรงเรียนเก่าที่ซูจู The Ghost in the Old School Bathroom at Suju ในเมืองซูจู ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัด Gyeonggi มีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1950 โดยโรงเรียนนี้เป็นอาคารที่เก่าแก่ และได้รับการซ่อมแซมหลายครั้ง ในช่วงเวลาที่ผ่านมามักมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ โดยเฉพาะในห้องน้ำของโรงเรียน ซึ่งเป็นจุดที่มีเรื่องราวหลอนที่สุด ความเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องราวเริ่มต้นจากกลุ่มนักเรียนที่เข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นโรงเรียนประถม ซึ่งห้องน้ำในโรงเรียนนี้ เป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปในตอนกลางคืน นักเรียนคนหนึ่งเล่าว่า เคยได้ยินเสียงน้ำไหลจากก๊อกน้ำในห้องน้ำทั้งๆที่ไม่ได้เปิดน้ำทิ้งไว้ นักเรียนคนนี้เข้าไปในห้องน้ำเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลับพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกขนลุกคือ การที่เห็นเงาร่างของผู้หญิงยืนอยู่ในห้องน้ำ โดยที่ไม่มีใครเห็นหน้า หลายวันหลังจากเหตุการณ์นี้ นักเรียนคนอื่นๆ ก็เริ่มเล่าเรื่องการพบเห็นผู้หญิงในห้องน้ำ ซึ่งเธอมักจะปรากฏตัวในรูปแบบของเงามืดที่เคลื่อนไหวไปมารอบๆห้องน้ำ นักเรียนบางคนบอกว่าเห็นเธอยืนอยู่หน้ากระจกของห้องน้ำ แต่เมื่อพวกเขาหันหลังกลับไปมองอีกครั้งเธอก็หายไปทันที หนึ่งในนักเรียนเล่าว่า เมื่อเขากำลังยืนอยู่ในห้องน้ำเขาได้ยินเสียงน้ำไหลมาจากก๊อกน้ำที่อยู่ข้างๆตัวเขา แต่เมื่อเขาหันไปมองก็ไม่พบว่าน้ำเปิดอยู่ทั้งๆที่เขามั่นใจว่าไม่ได้เปิดมันไว้ เมื่อนักเรียนคนนี้เดินไปหาก๊อกน้ำเขากลับได้ยินเสียงกระซิบจากด้านหลัง ทำให้เขาตกใจและรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำทันที ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า ห้องน้ำในโรงเรียนเก่านี้ เคยเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญในอดีต ในช่วงที่โรงเรียนนี้ยังไม่ถูกปรับปรุงใหม่ มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เคยเสียชีวิตในห้องน้ำ หลังจากที่เธอตกจากชั้นสองของอาคาร โรงเรียนในตอนนั้นไม่ได้ปิดการใช้ห้องน้ำแห่งนี้ เพราะคิดว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็มีการพูดถึงว่าเธอไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุ แต่เธอถูกฆาตกรรมภายในห้องน้ำ และมีการปกปิดความจริง เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ผู้ปกครอง หลายคนที่เคยอยู่ในโรงเรียนนี้ ก่อนที่มันจะปิดตัวไปกล่าวว่า ในตอนกลางคืนเมื่อไม่มีใครอยู่ในโรงเรียน จะมีเสียงการเดินดังมาจากห้องน้ำ ซึ่งบางครั้งเสียงนั้นก็ดังจนทำให้ครูที่ยังอยู่ในโรงเรียนรู้สึกหวาดกลัว แต่เมื่อตรวจสอบก็ไม่พบอะไรเลย ในบางคืนที่โรงเรียนถูกปิด มีคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงการร้องเรียกชื่อผู้คนจากห้องน้ำ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเด็กสาว แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องน้ำก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย พวกเขายังพูดถึงกลิ่นหอมของน้ำหอมที่มักจะถูกปล่อยออกมาในห้องน้ำ เมื่อมีการปรากฏตัวของวิญญาณนี้บางคนเชื่อว่า เธอมีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงที่เสียชีวิตในห้องน้ำในอดีต เรื่องราวจากอดีตของโรงเรียน หลังจากการเปิดเผยเรื่องราวการเสียชีวิตของนักเรียนหญิงคนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนในอดีต ผู้คนเริ่มสะท้อนว่าโรงเรียนนี้ น่าจะเป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณนักเรียนที่เสียชีวิต โดยไม่ได้รับความเป็นธรรม พวกเขาเชื่อว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตในห้องน้ำยังคงวงเวียนอยู่ในที่แห่งนี้ และกำลังหาทางแสดงออกถึงความไม่ยุติธรรมที่เธอได้รับ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า อาจจะมีวิญญาณของเด็กคนอื่น ๆ ที่เคยถูกทารุณกรรม ในช่วงการเรียนการสอนในโรงเรียน ซึ่งทุกคนที่เคยอยู่ในโรงเรียนนี้ รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อมีเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากขึ้น ครูและผู้ดูแลโรงเรียนจึงได้ขอความช่วยเหลือจากนักบวชเพื่อทำพิธีไล่ผี โดยหวังว่ามันจะทำให้การปรากฏตัวของวิญญาณในห้องน้ำหายไป อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีการทำพิธีหลายครั้งเรื่องราวเหล่านี้ ก็ยังไม่หยุดลง มีคนเล่าว่า แม้โรงเรียนจะถูกปิดไปแล้ววิญญาณของหญิงสาวก็ยังคงปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เรื่องราวนี้กลายเป็นที่พูดถึงในหมู่คนท้องถิ่น และแม้ว่าจะไม่มีใครเคยพิสูจน์ความจริงเรื่องการฆาตกรรมในห้องน้ำ แต่ก็ยังคงมีผู้คนที่เชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้ เกิดขึ้นจากพลังของวิญญาณที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย การเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณในห้องน้ำโรงเรียนเก่าในซูจูนั้น เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว และไม่สามารถละเลยได้ โดยเฉพาะเมื่อมันถูกยืนยัน ด้วยคำบอกเล่าของผู้คนที่เคยสัมผัสกับเหตุการณ์นี้เอง